อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเกม Identity ไฟว์ ทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักจู๊คเท้าไฟ สายล่าขาโหด และนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองทุกๆคนเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเข้าช่องนี้มาก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคน เข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือว่าไม่เคยกด subscribe กับ Jubjang เลยเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe เอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jubjang และเราก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้บ่อยๆด้วยเนาะ ตอนนี้นั้น iden ของเราเนี่ยก็กำลังจะมีการอัปเดตใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่แฟนๆหลายคนก็ได้เสียตังค์กันไปกับลูกแก้วรอบที่แล้ว ก่อนหน้านี้ที่ทางทีมงานอัปเดตมาว่าจะมีสองตัวละครใหม่เข้ามานั่นก็คืออาเจ้นักแกะสลักของเรานะคะ หลายคนเนี่ยก็ได้ลองเล่นกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดใจกันอย่างเยอะมากๆเลยทีเดียว แต่รอบนี้เป็นทีของฝั่ง Survivor แล้วล่ะค่ะ สายเซอร์เนี่ยคงกรี๊ดกร๊าดกันน่าดูเลย รอบที่แล้วเราคงเห็นภาพกันแล้วนะคะว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะมีตัวละครตัวใหม่สายเซอร์ ซึ่งอาชีพของเขาเนี่ยก็คือ Artist หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะจิตรกรอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ แล้วบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยดูโดดเด่นมากๆด้วยชุดแล้วก็ท่าทางของเขานะคะ ชุดของน้องเนี่ยก็คือจะใส่เป็นกางเกงขายาวนะคะ สีออกเทาๆดำๆ เสื้อข้างในสีขาว มีเนคไทสีน้ำเงิน แต่ข้างนอกเนี่ยคลุมด้วยผ้าคลุมสีแดงนะคะ มีโบตรงกลางอกด้วย ตากระดุมสีฟ้าสดใส ผมสีน้ำตาล แล้วก็ใส่หมวกจิตรกรสีแดงด้วย ดูน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ คิดว่าทางทีมงานเนี่ยทำตัวละครตัวนี้ออกมาได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็น่าเล่นมากๆเลยแหละ ส่วนอาวุธของเขานะคะ อย่างที่เราได้เคยเห็นกันไปว่าตัวละครตัวนี้จะมีแปรงนะคะ คล้ายๆกับแปรงทาสี แล้วก็จะมีอุปกรณ์สำหรับวาดรูปวาดภาพของเขาต่างๆด้วย ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอยู่อย่างยาวนานมากๆเลยนะว่าเมื่อไหร่ตัวนี้จะมาสักทีหลังบ้านของ Jubjang นี่มีคนถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่า skill ความสามารถเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวเกมกำลังจะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องอดใจรอก่อน skill ความสามารถเนื้อเรื่องประวัติ skin ทองต่างๆเนี่ยอาจจะต้องรอกันนิดนึงนะคะ เร็วๆนี้เนี่ยเราคงจะได้เห็นกันแล้วเนาะ แต่สำหรับเพื่อนๆบางคนที่คิดว่ากำลังจะรอเกอร์ ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่รอเกอร์อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางทีมงานเนี่ยก็ได้มีการบอกมาแล้วด้วยว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟทดสอบให้พวกเราเนี่ยได้เข้าไปลองเล่นกันแล้วด้วย อันนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ถามกันมาเยอะมากๆเลยว่าพี่ Jubjang คะเซิร์ฟทดสอบหรือว่าเซิร์ฟ test เนี่ยจะสามารถเข้าไปเล่นได้ยังไง ตรงนี้เนี่ยคือทางทีมงานของ iden ต้องเป็นคนให้ ไอ ดี มาเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่ยังไม่สามารถเข้าไปเล่นได้ก็อดใจรอก่อนเนาะ แล้วถ้าเข้าไปเล่นได้เมื่อไหร่เนี่ย Jubjang ก็จะรีบเอาคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็จะมาบอกความสามารถของตัวละครตัวนี้กันด้วยนะคะ ซึ่งทางทีมงานก็คงบอกความสามารถคร่าวๆของ Artist ตัวนี้มาให้พวกเราได้ดูกันก่อนแหละ แล้ว Jubjang จะรีบเอามาให้ได้ดูกันเด้อ ซึ่งคาดว่าการเปิดให้เล่นในเซิร์ฟทดสอบเนี่ยก็น่าจะเปิดให้เล่นในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ ก็รอคอยกันไม่นานนะคะ คิดว่าน่าจะมีอะไรมาให้พวกเราได้ดูกันก่อนที่จะเข้าไปดู skill กันแบบเต็มๆแหละแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะทุกคน เพราะว่าทางทีมงานเนี่ยก็ได้มีการบอกออกมาแล้วด้วยว่า เรานั้นกำลังจะมีโหมดใหม่เข้ามา ซึ่งจากภาษาญี่ปุ่นเนี่ยที่ Jubjang แปลมา มันจะแปลได้ว่าโหมดประมาณว่าไพ่ทาโร่นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเข้าไปเล่นยังไง มีรูปแบบไหน และจะสนุกหรือเปล่า เดี๋ยวเซิร์ฟทดสอบเนี่ยเราก็คงจะได้เล่นกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโหมดใหม่ที่เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยเนี่ยจะเฮฮาจะสนุกสนานขนาดไหน ครั้งนี้ Jubjang ก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึง ก็ต้องขออภัยกันด้วยเด้อ อย่าเอาข่าวสารมาบอกให้เพื่อนๆได้รู้กันเนาะ ส่วนครั้งนี้ Jubjang คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่สนใจตัวละครตัวใหม่ฟาร์มตังกันไว้ได้เลยเด้อ คิดว่าตัวละครตัวนี้สวยขนาดนี้แล้ว skin ทองคงสวยไม่เบาเลยล่ะค่ะ มีเรื่องมาให้เสียตังกันก็ต้องเก็บตังกันหน่อยนะคะ บางคนเนี่ยดวงดีเปิดได้เร็วก็ดีไป บางคนต้องเก็บตังเปิดไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ก็มีนะคะ อย่าง Jubjang นั่นเอง ครั้งนี้เขาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้ว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยเด้อ เวลา Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือน และสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยนะคะ ครั้งนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมาบอกอีกทีนึงนะคะ